สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้สาวเจนเป็นจินตหรานะครับ
ฮะ
พี่ยังไม่ตัด
เบิ่งทรงผมครับ ทรงผมสาวเจน สาวเจนตัดผมใหม่ครับ คือจินตหรานี่ครับ
แตงโม แตงโม แตงโม
วันนี้บ่าวพีให้ลองให้สาวเจนนะครับ ปรุงน้ำยาป่าดูนะครับว่า
แซ่บ
จะอร่อยหรือไม่อร่อยครับ ตอนนี้สาวเจนกำลังทำครับ
แซ่บค่ะ นี่
อันนี้
น้ำ
น้ำยาป่านะครับ
นะคะ นี่ คุณพี่ประกายกับ คุณพี่ที่ไม่ประสงค์จะออกนามนะคะ รอหน่อยนะคะ ปลาร้า <laughs> สาวเจน ถ้าว่างสาวเจนจะไปส่งให้ค่ะ สี่ แปดขวด เก้าขวดนะคะ
บ่เห็นได้ป้า
จ้ะ มัน
ครับ ตอนนี้เราก็ขายแล้วนะครับทุกคน
ตอนนี้เราก็ขายแล้วนะคะ หลังจากที่หยุดไปหนึ่งวัน
ลูกค้าก็ถามหาขนาดหยุด
แม่น ลูกค้าถามหา
หยุดเฮ็ดหยัง หยุดเฮ็ดหยัง ว่าซั่น
แล้วก็หยุดไปทำธุระด้วยนะคะ
ขายแล้วนะครับทุกคนวันนี้ นี่ครับ ตอนนี้ป้ากำลังล้างหม้ออยู่ ดูลูกค้าครับ มาแต่เช้าครับ ครับ FC คนไหนนะครับ บอกเลขบ่าวพีหน่อยเด้อครับ บอกเลขหน่อยเด้อครับ ไผได้เลขเด็ด เลขดี เลขหมาน วันนี้บรรยากาศดีมากเลยครับทุกคน เอ้า ลุงหนิงมาแต่ไส มาแต่ไส ครัวหยัง คุณทางหลัง เห็นนะ ลุงหนิงตอนนี้กำลังกินข้าวเช้าครับ ก้อยเนื้อครับ ก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อเด้อพี่น้อง ก้อยเนื้อนะครับทุกคน อันนี้เฮ็ดให้มันสุกครับอันนี้ โอ้ ลูกค้าเอิ้นครับ ลูกค้าเอิ้น เดี๋ยวบ่าวพีขอตัวไปขายของก่อนนะครับ ฝากติดตามช่องบ่าวพีกับสาวเจนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งงิ่งๆๆ ให้บ่าวพีกับสาวเจนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ